แม่เกตุตอบแล้วคืนดีความรู้สึกของเธอต่อเด็กเธอยังคงเป็นความรู้สึกที่สำคัญและส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่และเด็กแม้ว่าการสื่อสารและการสัมภาษณ์อาจมีความแตกต่างการเผยแพร่ความรู้สึกของแม่เกตุต่อเด็กเธอได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและก่อนหน้านี้เธอได้ประกาศให้รู้ว่าจะใช้เงินเพื่อสนับสนุนเด็กเธอซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความสนใจของคนรอบข้าง แม่เกตุหรือที่รู้จักกันว่าเป็นแม่ของเด็กเธอมีการสื่อสารกับเด็กเธอผ่านเว็บไซต์และสื่อมวลชนแต่เมื่อเด็กเธอไม่ตอบกลับกระทั่งคนรอบข้างก็สงสัยว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาคงที่ยังคงหรือไม่ก่อนหน้านี้เธอได้ประกาศให้รู้ว่าจะใช้เงินเพื่อสนับสนุนเด็กเธอซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความสนใจของคนรอบข้าง ในปัจจุบันเธอได้ขึ้นไลฟ์ขายของเธอและตอบคำถามจากผู้คนที่สนใจว่าเธอมีความรู้สึกถึงเด็กเธอหรือยังการตอบของเธอเป็นความรู้สึกของข้างในมันไม่มีดีไม่ดีแม่ไม่มีวันโกรธลูกลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่จำไว้เลยว่าแม่ไม่มีวันโกรธลูกเราจะรู้กันอยู่สองคน เธอยังตอบว่าการสื่อสารกับเด็กเธอยังไม่เป็นเหมาะสมในปัจจุบันแต่เธอยังคงเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่และเด็กควรเป็นการสื่อสารที่เปิดกว้างและเธอยังคงเชื่อว่าความรู้สึกของเธอต่อเด็กเธอควรไม่ถูกปิดกั้น เธอยังบอกเลยว่าเธอและเด็กเธอยังคงรักกันอยู่และเธอรอให้เด็กเธอมีโอกาสทำงานก่อนซึ่งเป็นการสื่อสารที่เปิดกว้างและเป็นการสื่อสารที่เป็นกันเอง แม่เกตุกับเด็กเธอเหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาคงที่ยังคงแม้ว่าช่วงที่เธอทำงานเป็นเวลาที่เด็กเธอไม่สามารถสื่อสารกับเธอได้ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่เป็นกันเองและเป็นการสื่อสารที่เป็นกันเอง เธอยังบอกเลยว่าเด็กเธอเป็นเด็กที่น่ารักและเธอไม่ต้องการเด็กเธอพูดไม่เพราะแต่เธอก็ไม่ต้องการเด็กเธอพูดไม่เพราะแต่เธอเชื่อว่าบางครั้งความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวอาจมีลิ้นกับฟันแต่สุดท้ายเธอก็ไม่โกรธเด็กเธอและเด็กเธอก็ไม่โกรธเธอ เธอยังบอกเลยว่าเธอและเด็กเธอยังคงรักกันอยู่และเธอรอให้เด็กเธอมีโอกาสทำงานก่อนซึ่งเป็นการสื่อสารที่เปิดกว้างและเป็นการสื่อสารที่เป็นกันเอง เธอยังบอกเลยว่าเธอเต็มที่ทุกงานที่มีโอกาสแต่ก็อาจจะยังไม่สุดสำหรับหลายคนด้วยความที่เธอยังใหม่เพิ่งไม่กี่วันเองและเธอยังบอกเลยว่าคนรอบข้างเธอก็สนใจว่าเธออยู่บ้านใครแต่เธอตอบว่าเธอไม่ต้องการเปิดเผยเรื่องนี้และต้องการรอให้เธอรับรู้จัก เธอยังบอกเลยว่าเธอไม่ต้องการให้คนรอบข้างเธอถามเกี่ยวกับเรื่องนี้และเธอยังบอกเลยว่าเธออยู่บ้านใครแต่เธอยังคงเชื่อว่าความรู้สึกของเธอต่อเด็กเธอควรไม่ถูกปิดกั้น